สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอานาบ่าวทั้งผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว พี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกับช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทงไฮทงหน้าตามประสาของคนเฒ่าวัฒนแล้วครับพี่น้อง มาครับพี่น้องมื้อนี้พาอยู่สวนคือเก่าครับ อยู่สวนคือเก่าบ่ได้ไปไสครับพี่น้อง หลังจากมื้อนี้มีธุระหน่อยหนึ่ง ไปงานหลวงมา บายบายมากะ มาสู่งานเจ้าของครับพี่น้อง ก็เลยเดี๋ยวไม่ย่างรดน้ำ รดน้ำต้นไม้ ของเฮาข้างๆสาเฮานี่แหละครับพี่น้องเนี่ย ซุ่มเย็นครับ มีสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิง ว่าแปลกประหลาดแนวใด
เห็ดนอกฤดู
พอดีหดน้ำไปหดน้ำมาพอกลุ่มเห็ดกลุ่มหนึ่งครับพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยเนี่ยกลุ่มเห็ดกลุ่มนี่ เขาเอิ้นว่าเห็ดหยังครับ เห็ดละโงกเนาะ เห็ดละโงกเหลืองครับ
ไงพ่อ
เห็ดละโงกครับเห็ดละโงกพี่น้องอันนี้
มีจักดอก
ณวันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกา พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง
เวลา
ตอนนี้เวลา
บ่ายสาม
บ่ายสามโมงกลัวๆครับพี่น้อง มาพอพอดีเลยครับพี่น้อง เห็ดถามาเป็นปีกับบ่ออกครับพี่น้องมาออกยามมาออกยามนี่ ยามฝนกับบ่เห็นออก
มันได้นา
<laughs> เนี่ยครับ หรือว่าสาเหตุจากผมได้รดน้ำซุ่มมื้อนี้ครับพี่น้อง
ค่ะบ่ต้องว่ารถดอกลูก
<laughs> ได้น้ำได้น้ำรดน้ำคาครับพี่น้องเนี่ย ปล่อยสายน้ำพุ่งมา บัดนี้เพื่อก็ชุ่มชื่นที่เนาะเพื่อก็ออกครับพี่น้องเนาะ เริ่มออกเลยทยอยออกมาแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับ
จักดอก
ที่เห็นดอกใหญ่ๆก็เห็นสี่ดอกครับพี่น้องสี่ดอก ห้าหกแล้วก็กำลังสีคลอดก็มีครับ <laughs> สีคลอด สีคลอดขึ้นมาก็มีเด้อ
ขาวเป็นไข่ขาว
แต่ว่าท่านกล้าเบิ่งครับพี่น้อง นี่กำลังเกิดขึ้นมาพี่น้องเห็นเนาะ โผล่ขึ้นมาขาวๆเห็นเนาะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เนี่ยครับ โอ้ คือมาเกิดนานี่ผมเหงือดจิได้นี่ หรือว่าปกติ อันนี้ก็บ่รู้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเป็นที่ประหลาดใจของสวนเฮาขนาดพี่น้อง ที่
ยามฤดูเห็ดออกบ่ก็ออก แสดงว่าออกมาจริง
หรือว่ามันออกได้หมดปีถ้ามันมีความชุ่มชื้นเนาะ มีความชุ่มชื้นแล้วก็อบเอาจักหน่อย นี่ครับพี่น้อง โอ้
เห็นแล้ว
ได้กินต้มเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาเรียกแกงเห็ดค่ะพี่แกงเห็ดไม่ใช่ต้มเห็ด
ต้มแกง
เอ้ย
ต้มยำทำแกง
แกงไม่ใช่ต้ม
<laughs> โอ้แปลกประหลาดครับพี่น้องประหลาดประหลาด
ดีใจจัง พี่อยากได้สายยาง
ก็ นี่ครับ อันเขาใส่น้ำโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง ใช้จากบ่อบาดาล โซลาร์เซลล์
ทางนู้นล่ะน้ำอะไร มันไปไม่ถึงขาแถวนี้เลย
อัน นี่ครับพี่น้องถ้ามีความชุ่มชื้น กะสิ เห็ดกะสิออก บ่จำเป็นว่าต้องเป็นหน้าฝนเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่เห็นแล้วครับ เห็นแล้วว่าได้เห็ดละโงก ถ้าเห็ดปวกก็บ่ขึ้นครับพี่น้องเบิ่งก้องปวก โพนปวกมีอยู่อ้อม สวนอ้อมหน้าเด้อพี่น้อง โพนปวกไรอีหลี รอเห็ดปวกครับ แต่เห็ดปวกบ่ออกเลยปีนี้ ก็ได้เอาเสื้อ ซื้อ ซื้อเชื้อเพิ่นมา เชื้อเห็ดมา
โอ้ยเสือมาลงถึงเคยสั่งสม
มาโลกสองปีที่แล้วครับพี่น้องกำลังเห็นปีนี้ เห็นก็เห็นปลายปีต่างหาก <laughs> เออ เนี่ยครับ
เป็นน้ำเสือหรือเป็นน้ำ มันอันนี้มั้ง
ถือว่าได้ผลอยู่ครับได้ผลได้ผลได้ผลอยู่ เพราะว่าแถวนี้เขากับ รถเชื้อโรยเชื้อไว้ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง มันเป็น มาเป็นขวดเนาะ ก็รดรดไปรอบต้นยางหน้าเนี่ย จะมีฝ้าขาวๆขึ้นหลายครับพี่น้อง คิดว่าน่าสิออกมาอีกเด้อ สวนบ้านพี่น้องมีแบบนี้บ่ครับ มีคือกันจังสิล่ะ มีคือกันแบบนี้บ่ครับ หรือว่ามีทั่วไป สำหรับนานี่ อันนี้ก็ น้ำโซลาร์เซลล์กันครับพี่น้องแต่ว่าดูดขึ้นจากบ่อนี่ดูดขึ้นจากบ่อ มารด ใส่สายยางทิ่มไปเลยครับพี่น้อง เนี่ย อันนี้กล้วย กล้วยน้ำว้าเตี้ยครับ กล้วยน้ำว้าเตี้ย ดินแถวนี้มีแต่ดินขุดจากสาขึ้นมาครับแต่แต่ก่อนนี่จะเป็น ไฮนานะครับพี่น้องเนี่ยบ่นี้ แต่ว่ามันเป็นที่ลุง ที่ลุมก็เลยขุดมาเลยขุดให้เป็นสาไปเลย อ๋อครับพี่น้อง ให้เบิง เบิงน้ำกันดีใจน้ำน้ำผม <laughs> เพราะว่ากำลังพอครับพี่น้อง สำหรับ
ปีนี้เพิ่งออก
สำหรับ
ปีนี้ได้กำลังออก
เห็ดระโงก
ใกล้กับมีได
ของปีนี้ครับพี่น้องของปีนี้เกือบสิ้นปีเนาะ
ไม่ปีกายก็มีอยู่นะพี่
ปีกายมันมีแต่มันไม่ใช่หน้านี้
แค่ตรงนี้
แต่ว่าอันนี้มันหมดหน้าฝนหน้ายังแล้ว มันก็ออกมาให้เห็นอ๋อเอา เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำนี้สก่อนครับพี่น้อง ก็ ซอยกันกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องอีสานแนวใหม่ใช้กำลังพัฒนานำแนเด้อครับ ก็ขอบพระคุณที่รับชม คลิปนี้ไว้สำนี้คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ
เจ้าเขาเคยจะสิได้กินเรื่อยๆได เดี๋ยวเขาจะเจ้านั่งเป็นผ่าน